ขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนกว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยเพชรยินดีครับผม
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีองซานครับพี่สถานเมืองครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ใช่ครับ ปีนี้ยี่สิบครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ห้าสิบสองครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เป็นมวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับสิงห์เพชร
ครับผม
เคยเจอกันยัง
ก็ยังไม่เคยครับผม
อืมอันนี้ไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ไฟต์แรกครับ ก็ดูครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
น้องเป็นมวยฝีมือครับ
อืมแล้วอย่าง
ครบเครื่อง
แล้วของเราเป็นมวยสไตล์อะไรนะ
เข่าครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต้องเดินตามสไตล์อยู่แล้วครับ
ก็ค่อยๆไปเรื่อยเนาะ
ติดครับติดตัว
อืม แล้วอย่างก่อนปิดโควิดนี้เราต่อยไว้ที่นี่เหมือนกัน
ใช่ครับผม
หรือมีล่าสุดเปิดโควิดมานี่ต่อยยัง
ยังไม่ได้ต่อยเลยครับ
ก็คือมีแต่ตอนก่อนปิดโควิดใช่ไหมวันนั้นต่อยไว้เจอใคร
ใช่ครับผม ก้องบูรพาครับ
เป็นไง
ก็แพ้น็อกครับ
ออกไปพลาดโดนแพ้น็อกเขาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ใช่ครับ ร้อยแปดครับ
แล้ววันนี้
ร้อยเจ็ด
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
เมื่อกี้ได้สอบไปยัง
ยังไม่สอบครับ
อ๋อถ้าเข้าไปสอบนี่คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
น่าจะเกินปอนด์หนึ่งครับ
อ๋อก็คือแบบมา
แต่ไม่มีปัญหาครับ
มาตามสไตล์แบบมาวิ่งหน่อยอะนะมาออกกำลังกายว่างั้นเถอะ
อ่าใช่ครับ ครับ
อืมแล้วเราคุมคุมมามากี่กิโล
ก็ประมาณสามโลครึ่งครับ
อืมเราต่อยมวยมารวมๆนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ก็ประมาณร้อยยี่สิบสามสิบครั้งครับ
หลัก หลักร้อยขึ้นอะเนาะ
ครับผม
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
สุรินทร์ครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับฝากแฟนมวยชาวจังหวัดสุรินทร์ครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ครับขอบคุณมากน้องชายครับผม